はい、大好きです。
มา เรามาตีหาชำนาญธาตุกันไปก่อนเลยแล้วกันหนึ่งชิ้นไปไปครับหนึ่งชิ้นโตไป ไปขอความแรง แม่งลงพลังชีวิตอ่ะ ขออีกที โอ้โห เฮ้ยมึงจะเอาหนาไปไหนเนี่ยโหแล้วออฟอย่างสวยเลยอัตราความแรงฟื้นฟูแม่งไปลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะบวกสี่ไปก่อนบวกสี่ไปก่อนบวกสี่ไปก่อน โอ้โหหนีไม่พ้นกูจะเอาชำนาญธาตุนี่ผมตั้งชื่อคลิปประชดชำนาญธาตุนะเดี๋ยวครั้งหน้านะผมจะตั้งชื่อคลิปพลังชีวิตอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้นะเดี๋ยวดูนะถ้าออกพลังชีวิตอีกทีหนึ่งนะกูจะเปลี่ยนที่ตีเดี๋ยวนี้แหละสามสองไป เอ้ยมันเพิ่งบวกสี่เราให้โอกาสมันได้ดูนะดูนะขออัตราความแรงสองก็พอเลย
Okay.
ได้อีกทีหนึ่งได้อีกทีหนึ่งไปสิบหกไปยอมเสีย
What the hell?
จะอัพแรงคีไปโบสถ์ไปโบสถ์อีกแล้วเหรอไปโบสถ์คลิปที่แล้วนี่ลงชำนาญธาตุรัวๆเลยนะอ่ะผมเชื่อแล้วกันนั่งหน้าด้วยเป็นคนชอบนั่งหน้ามาหาออฟสวยๆก่อนครับหาออฟสวยๆก่อนไม่รู้จะมีไหมอ่ะอันนี้พอลุ้นได้พอลุ้นได้สี่ออฟด้วยอ่ะสี่ออฟเรากินอันเก่าไปก่อนจะได้ไม่เปลืองของเยอะ เฮ้ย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 คุณแกนเมจิกของจริงนี่หว่า แล้วแม่งหลบพลังชีวิตสองอันให้อ่ะแบบ เขินนะมันจะเฮ้ย มันจะ อย่าเอ่ยถึงชีวิตไม่งั้น ได้เราจะไม่เอ่ยถึงเราจะไม่เอ่ยถึงมันแล้วยี่สิบความแรงไปยี่สิบแปดไปลูกพ่อไปลงเจ็ดแบบตึงๆไปยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดยี่สิบแปดไปแบบตึงๆเลย ตึงๆไป ไม่แย่คือว่าไม่แย่นะประสบความสำเร็จมั้งกับหนึ่งชิ้น ก็ที่มองไว้ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ นี่แหละออกเซตสี่อัตราก็ได้ความแรงก็ดีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้สองอันล่างอะ ที่ไม่ใช่ไอ้สองอันล่างอะเมื่อกี้ เทคสองอ่ะโอเคเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันเนาะคุณนิวกบเมื่อกี้ไม่แกไม่นับแล้วจะมิกเมื่อกี้ไม่นับนะลูกสวยดีนี่ครับน้องคี จ้าลูก อ่า
Emotional damage.